ติดยัง ติดยังวะ เหมือนจะติดแล้ว โอเค เทสอีกรอบ โอเค มีเสียงอยู่ โอ้ย เข้าเกมดิ โอเค เอาเร็วดี
It is said that every rose has its thorns, but none are sharper than
เร็วบลึ้ ง ชักใยอักเมนให้ปรากฏเร็วขึ้นในเกมนี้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  ให้อะไรมา พิวโทเวอร์อีกแล้วเหรอ ได้ดิวะ รอบก่อนได้ที่สองเลยนะ พิวโทเวอร์ผสมกับอะไรอะ เออ ก่อนเราเล่นอะไรวะ พิวโทเวอร์กับอะไรวะลืม เอ้าแล้วให้ซอนอะไรวะเนี่ย
I would have preferred you in cuffs.
อืม เล่นอะไรดีนะ ลองช็อต มาดิ ยังไม่เคยลองเล่นวอยนะ เคยลองเหมือนเคยลองรอบหนึ่งแล้วก็ แล้วก็แพ้ เพราะว่า ช่วงแรกๆยังไอ้นี่ไม่ค่อยได้ หรือไม่เราก็เล่นกากเองนั่นแหละ เฮ้ย แล้วให้วอยมา what?
I would have preferred you in cuffs.
ไอโอเนีย เอิม
Hands off my meal!
ไบอามาแล้วกัน โอเซอร์
I would have preferred you in cuffs.
อันนี้ได้ตัวเพิ่ม พันธมิตรได้รับเกาะ อ่ะ เอาเกาะแม่ง ได้มาอีกแล้วเหรอ อุ๊ย ก็ดูดีนะ ใส่แม่งเลย
I will not tolerate lawlessness.
อืม แบบเร่งรีบนะ วอยสองตัวก็ได้แล้วเหรอเนี่ย แต่ใส่ไบอาไปก่อนแล้วกัน ไม่อะ ไอ้เหี้ยใส่ทั้งคู่ ไม่ ไม่ ไม่สนอะ ได้รับพลังชีวิตสูงสุด สองร้อย หน่วย ได้ดิ
I would have preferred you in cuffs.
อืม
Hands off my meal!
ซื้อไบอามา แล้วก็เท่านี้เนี่ยแหละ คนอื่นน่าจะยังไม่มีทีมอะไร อุ๊ย อันนี้ พิวโทเวอร์ ไม่ก็ซอน น่าจะซอนนะ อันนี้อะไรอะ ชาโดว์ โอ้ คนนี้ที่ชาโดว์ไวแฮะ อันนี้กัสลิกเกอร์ สองตัว น่าจะไหวนะตัวเราอะ โอ้ย เจอไอชาโดว์น่าจะไหวแหละ เรามีลองช็อตสองตัวนะ ดาเมจน่าจะเยอะกว่า ไอ้เหี้ย เหมือนจะไม่ไหว เหี้ยแล้ว โอ้แทงไม่ไหวว่ะ ไม่เป็นไรครับ
Who needs a beat down?
I much prefer this to desk duty.
อืม นี่เลย ได้รับโล่ป้องกัน
Steady.
อันนี้อะไรได้บ้าง ถ้าดาบดูดเลือด ตีเร็วขาเข้น เนาะตีเร็วไหม โดนแย่งหมดเลย เฮ้ย อะไร เอาไว้มาก่อนแล้วกันถ้างั้น อืม เฮ้ย อันนี้ดีกว่า ศัตรูมีโอกาสดรอป ขายเลยไม่สน อันนี้ทำอะไรได้นะ ฉีกกระชากศัตรู ลดต้านทานเวท ก็คือต้องใส่ไอ้ตัวแทงใช่ไหม เอิม เอาดีไหมวะ ลดต้านทานเวท ผมรู้ว่าไม่ควรทานข้าวหลังสามทุ่มแต่ผมหิวกินเลยครับผม ถ้าทนได้ทน ถ้าทนไม่ได้กินเลย ใส่ก็ได้วะ
Care for a spot of tea? Or maybe a spot of punch in the face?
แต่อยากเล่นวอยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาตัวได้ทันไหมนะ